ทำยังไงให้พูดสคริปต์เป็นธรรมชาติ พอดีเลยครับ วันนี้โค้ชมีงานอีเวนต์ไปดูเทคนิคเบื้องหลังการพูดสคริปต์ให้เป็นธรรมชาติกัน ตามมา ธรรมดาแล้วนะครับ เราจะได้สคริปต์มาล่วงหน้าประมาณ 2-3 วันครับ อย่างแรกเลยที่ครูโอ๊ตทำก็คือ เราต้องอ่านสคริปต์ทั้งหมดก่อน เพื่อทำความเข้าใจ รวมทั้งอ่านชื่อ ประวัติ เช็คตำแหน่งให้ถูกต้องครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะอ่านอีกรอบหนึ่งแบ่งวรรคตอน และก็เน้นจังหวะการพูดให้ถูกต้อง รวมทั้งเน้นในส่วนของสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องพูดท่องจำสคริปต์ทั้งหมดนะครับ เอาที่เราเข้าใจว่า agenda ของเราเป็นยังไง ลำดับ bullet เป็นยังไง แล้วทำเหมือนเล่าเรื่องครับ วิธีนี้จะทำให้เราเนี่ยพูดออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่เหมือนกับเป็นการท่องหรือว่าอ่านสคริปต์ครับ โดยปกตินะครับหน้างานก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสคริปต์เป็นธรรมดาอยู่แล้ว โดยเฉพาะในเรื่องของกำหนดการว่าอุ๊ยเดี๋ยวเพิ่มคิวนู้นเดี๋ยวลดคิวนี้ไม่ต้องตกใจเลยครับ ซ้อมจนเข้าปาก พร้อมแล้วก็ขึ้นเวทีได้เลย
สวัสดีครับผมครูโอ๊ตชานุกฤต thienkalya นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Event Think Tank ครับ